คุณสุภชัยครับไปดูประเด็นของกระทรวงคมนาคม
ครับ
ที่ว่าวันนี้เนี่ยเตรียมลุยไฟ
ครับ อ่าฮะ
ดัน โปรเจกต์รถไฟฟ้าสายสีส้ม
อือหือ
เข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี เพื่ออนุมัติเห็นชอบนะฮะตามที่ก่อนหน้านี้เนี่ยทางรฟม.
ครับ
ได้เสนอขึ้นไป
อืมครับ
นะฮะเพราะว่าถ้าหากครม.นัดทิ้งทวนเนี่ย
ครับ
อนุมัติขั้นตอนต่อไปก็จะไปสู่การลงนามในสัญญา
อ่าใช่
ร่วมกับทาง BEM ต่อไป
อ่าใช่ครับ
นะฮะนี่ต้องบอกว่าลุยไฟจริงๆด้วยปรากฏการณ์
อ่า ครับ
ที่เกิดขึ้น
อือหือ
มาแล้วและกำลังจะเกิดขึ้นหลังจากนี้เนี่ย
อือหือ
นะฮะแต่จะว่าไปมันก็อาจจะเป็นหน้าที่
อืม
ของกระทรวงคมนาคมที่จะต้องชงเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี
อ่า
ไม่อย่างนั้นอาจจะมีคดีความฟ้องร้อง
อ่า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 
กับเอกชนก็เป็นได้ว่าอ้าวทำไมกระทรวงไม่เสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรี
อ่าใช่ อ่าใช่
ในเมื่อนะฮะก็มี
ครับ
มติ
ครับ
นะฮะของฝั่งกระทรวงนี้ออกมาแล้วก่อนหน้านี้
ใช่นะครับก็ต้องจับตาดูนะครับเพราะวันนี้เนี่ยมีรายงานนะครับว่านายอธิรัฐรัตนเศรษฐ์นะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมในฐานะรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมแทนคุณศักดิ์สยามชิดชอบนะครับที่พักไปนะครับ เพื่อจะมีการนำเสนอนะครับเรื่องของโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มช่วงบางขุนนนท์มีนบุรีนะครับ วงเงินนะครับ 139,127 ล้านบาทนะครับก็ที่มีทางบริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนหรือว่า BEM เป็นผู้ได้รับงานไปก่อนหน้านี้นะครับอันนี้ก็มีรายงานนะครับว่าวันนี้จะนำเสนอแม้ว่ารัฐมนตรีตัวจริงไม่อยู่แต่รัฐมนตรีช่วยที่ทำการแทนรัฐมนตรีตัวจริงจะนำเสนอเข้าในวันนี้นะครับ
ก็ปัจจุบันเองต้องบอกว่าโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มเนี่ย
ครับ
ยังคงมีข้อพิพาทที่ยังไม่สิ้นสุดนะ
อ่า
อีก4คดีด้วยกัน
สี่คดีอ๋อไอ้คดีที่แล้วสิ้นสุดไปอันนั้นคดีที่ห้านั้นตัดไปเหลือสี่ เดิมมีห้าเหลือสี่
อันนี้หมายถึงส้มทั้งระบบเลยนะ
ส้มทั้งระบบ <laughs> โอ้นะฮะก็มีที่เกี่ยวกับศาลปกครองใน3นะ แล้วก็มีศาลทุจริต1ที่มีเรื่องของการแก้ TOR ตอนนั้น คณะกรรมการตามมาตรา36ใช่ฮะโดนทั้งชุดเลยยกเว้นอยู่ขั้นเดียว ที่มาจากกระทรวงการคลังอันนั้นไม่โดนฟ้องนะครับ
คือในมุมของการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงข่าวสารนั้นนะครับคุณสุภชัยก็ต้องบอกว่ามันเป็นปรากฏการณ์ที่สร้างสีสัน
ครับ อือฮึ
นะฮะเพราะว่าด้วย อย่างที่กราบเรียนนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้แล้วก็ที่กำลังจะเกิดขึ้นหลังจากนี้เนี่ยการที่คมนาคมชงเรื่องเข้าสู่การพิจารณาของครม.
ครับ
นะครับก็อย่างที่กราบเรียนไปตั้งแต่ต้นมันเป็นการลุยไฟเนี่ยไฟในที่นี้คือกระแสสังคม
อืม ครับ
ที่มันกำลัง เผาผลาญ
ครับ
นะฮะกำลัง ทำลายล้าง
อือฮึ
ปรากฏการณ์หรือความเป็นไปในมิติต่างๆ
ครับ
ตามที่เราได้เห็นกันบนหน้าข่าวนี่แหละนะครับ
อือฮึ
แล้วก็จริงๆถ้าจะให้พาดหัวแบบให้มันมีสีสันนะ
อือฮึ
ก็ต้องบอกว่าคมนาคมเนี่ยกระตุกต่อมชูวิทย์
อ๋อเออ
ดันสีส้มเข้าครม.วันนี้
อา
ในลักษณะนั้นนะครับแต่มันก็เดี๋ยวมันจะดราม่าจนเกินไป
เออ อ๋อ
เอาเป็นว่าประเด็นนี้มันสีสันแต่ถามว่ามันจะนำไปสู่การลงนามในสัญญาระหว่าง
อือฮึ อือฮึ
รฟม.กับ BEM
อือฮึ
ได้หรือไม่เนี่ยตรงนี้ผมว่าอาจจะยังไม่เพียงพอ
อ๋อ
มันเป็นแค่การชงเข้าไปตามภาระหน้าที่
เออ ครับ อาอาๆๆๆต้องชงต้องชง
ตามหน้าที่รับผิดชอบ
ไม่งั้น ไม่งั้นเดี๋ยวจะโดน157
ในฐานะของกระทรวงคมนาคม
เออ
นะครับส่วนที่ว่ามันจะเป็นผล
ครับ
ที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มต่อปัจจัยพื้นฐานของ BEM ได้หรือไม่ในชั้นนี้ผมว่ายังไม่ใช่
อ๋อๆเอ๊ะปัญหาเรื่องสูตรปัญหาสูตรคูณ สูตรคูณ อะไรนะ616 612 63อะไร6สูตรหาร
สูตรหาร
มัน สูตรหารสูตรหาร
ไม่ใช่สูตรคูณ
ขอให้สูตรหารสูตรหารเออ
สูตรหาร
6หาร1 6หาร2 6หาร3 6หาร4มันเสร็จแล้วเหรอ <laughs> จบแล้วใช่เปล่า
มันจะจบยังไงล่ะ
เออ เออสูตรหารเออสูตรหารมันจบแล้วเหรอ
เอาว่ากันไปว่ากันไป
ครับ อือฮึ
68,000 ล้านใช่ไหม
อา68,000 ล้าน
ที่หัดเสดิมเนี่ยหารแค่2
หารสักแค่สอง
หารแค่ 2 2คือ2พรรค
<laughs> อาก็ไป อาสองพรรค
แต่ปัจจุบันนี้68,000 ล้านมันต้องหาร 3 3คือ3พรรค
<laughs> อา อา อาก็จากเดิมมันต้องเป็น3,200มาเหลือแค่ไอ้32,000จะเป็นเหลือแค่21,000 เออ34,000
34,000
ก็จะเหลือ
ก็จะเหลือ 28,000โดยประมาณ
อา โดยประมาณเออ
ว่ากันไปว่ากันไปคุณสุภชัยครับ
อ๋อ ครับ อือฮึ อืมครับ <chuckles>
มีนอกเหนือจากเรื่องของรถไฟฟ้าสายสีส้มแล้วนั้นนี่นะฮะ
อันนี้ ครับ
มีอีก2ประเด็นที่ ต้องติดตามว่าวันนี้จะเข้าสู่ที่ประชุมครม.สำเร็จหรือไม่
อือฮึ
แล้วก็หากว่ามีการยุบสภาหลังจากนี้จริงๆเนี่ย
ครับ
การประชุมครม.นัดนี้ก็คงจะเป็นนัดทิ้งทวน
อือฮึ
นัดส่งท้ายจริงๆแล้วนั่นแหละ
อาใช่ครับ
นะครับอีก 2ประเด็นที่ว่านี้เนี่ยหนึ่งนั่นคือมาตรการสนับสนุนการผลิตแบตเตอรี่
ครับ
ภายในประเทศ
อือฮึ
รวมทั้งมาตรการด้านภาษีแล้วก็เงินสนับสนุนยานยนต์ไฟฟ้าประเภทรถยนต์คุณสุภชัยครับเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
ครับ
ที่ประชุมบอร์ด EV นะครับได้มีการเห็นชอบในหลักการของมาตรการสนับสนุนการผลิตแบต
ครับ
ด้วยการให้สิทธิประโยชน์ด้านภาษีสรรพสามิตจาก 8% เนี่ยลดลงมาเหลือเพียง 1% พร้อมกันนี้เนี่ยนะฮะถือว่าเป็นมาตรการสำคัญคือการให้เงินสนับสนุนวงเงิน
อืม ครับ
14,000 ล้านบาทสำหรับการผลิตแบตเตอรี่ระดับเซลล์ในประเทศไทย โดยเป็นโรงงานผลิตแบตเตอรี่ขนาดตั้งแต่ 1 ถึง 7.99 กิกะวัตต์ชั่วโมง ตรงนี้จะได้รับเงินสนับสนุนระหว่าง 400 ถึง 600 ล้านบาทต่อกิโลวัตต์ชั่วโมง และหากเป็นโรงงานผลิตแบตเตอรี่ขนาด 8 กิกะวัตต์ชั่วโมงขึ้นไป ก็จะได้รับเงินสนับสนุนนะครับระหว่าง 600 ถึง 800 บาทต่อหน่วย นอกจากนี้เองมีการปรับวงเงินสนับสนุนมาตรการใช้ยานยนต์ไฟฟ้านะครับประเภทรถยนต์ครั้งที่ 3 จากเดิมเนี่ยกำหนดสูงสุดไว้ไม่เกินคันละ
อือฮึ
150,000 บาท
ครับ
ก็จะเหลือสูงสุดไม่เกินคันละ 100,000 บาทด้วยกัน
อืม นะครับอันนี้ในส่วนของเกี่ยวข้องกับ EV นะครับครม.วันนี้มีอีกเรื่องหนึ่งฮะผมว่าบรรดาคอลอตเตอรี่คอเสี่ยงโชคทั้งหลายแหละก็เฝ้ารอดูเหมือนกันนะครับว่าวันนี้เนี่ยมีรายงานนะครับว่ากระทรวงการคลังนะฮะจะมีการนำเสนอนะครับ เกี่ยวข้องกับสลากรูปแบบใหม่ได้แก่ลอตเตอรี่6หรือว่า L6 กับรูปแบบ สลาก6เลขหลักนะครับแล้วก็สลาก N3 หรือว่าหมายเลข3หลักนั่นเองนะฮะเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีในวันนี้ด้วยเหมือนกันหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ย สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเขาได้มีการทำการศึกษาเปิดรับฟังความคิดเห็นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นเลขจะพูดตรงๆคือเลข หวย3ตัว6ตัวอะไรประมาณนั้นนะ
6ตัวก็คือเลขเต็ม
เลขเต็ม
ถูกไหมฮะ
ใช่
เป็นลอตเตอรี่ออนไลน์
ไม่เรียกกันออนไลน์ใช่
ส่วน 3ตัวที่ว่าเป็น
ครับ
N3
อ่าฮะ
ก็คงจะเป็น3ตัวหลัง
สามตัวหลัง <laughs> ประมาณ
N นี่น่าจะมาจากคำว่า N คือ END
อ่า
แต่นี้เขาใช้ตัวย่อคือตัว
ครับ
N นอร์เวย์
อ่า อ่าใช่ใช่
เพียงตัวเดียวนะฮะ
ครับอือหือ
ก็เดี๋ยวติดตามดูว่าจะมีความชัดเจนในเรื่องของสลากออนไลน์
อือหือ
ออกมาอย่างไรนะครับ
ครับ
ซึ่งหุ้นที่คลุกวงในอยู่กับเรื่องของสลากออนไลน์
ครับ
มาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันก็หนีไม่พ้นล็อกสเล่อย่างไรก็ตามเนี่ย
ครับ
ช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาพอมีการพูดถึง
อือหือ
เรื่องสลากออนไลน์
อ่า
กลับกลายเป็นว่าชื่อล็อกเซ่เนี่ยหายไป
ครับ
นะฮะคนเขาไปโฟกัสกันที่แอปเป๋าตังอย่างเงี้ย
<laughs> อ่าอ่าอ่า
ของแบงก์กรุงไทย
เออ
ฉะนั้นเดี๋ยวต้องดูว่าเงื่อนไขรายละเอียดเนี่ยหลังจากผ่านครม.ออกมาแล้วจะเป็นอย่างไร
อือหือ
นะฮะ ทีนี้กลับไปสักนิดหนึ่งคุณสุภชัยฮะเมื่อครู่เรื่องของ EV เนี่ย
ครับ
ก็มีการประเมินนะครับถึงหุ้นที่จะได้รับประโยชน์จากมาตรการดังกล่าวแน่นอนครับหนีไม่พ้น EA
ครับ
ตามมาด้วย GPSC นะครับ WHA รวมถึงหุ้น Next โดยบริษัทหลักทรัพย์ดาวโอประเทศไทยเนี่ย
ครับ
กำหนดคำแนะนำซื้อ GPSC นะครับที่ราคาเป้าหมาย 85 บาท WHA ที่ 4 บาท 60 สตางค์และ Next Point นะครับที่ราคาเป้าหมาย 24 บาท
อืม
คล้ายคลึงกับบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้านะครับที่มีการระบุถึงคาดการณ์กำไรปกติในงวดไตรมาส 1 ปีนี้ของ EA นะครับว่าจะเติบโตเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนโดยเป็นผลมาจากการส่งมอบรถ EV Bus และ EV Truck นะครับโดยกำหนดคำแนะนำซื้อครับให้ราคาเป้าหมายอยู่ที่ 105 บาทด้วยกันนะก็ติดตามดูนะฮะเรื่องของ
อืมครับ
EV นี่เด้งไปเด้งมาเป็นลูกปิงปองหลายตลบแล้วนะ
อ่าและอย่าลืมนะคนที่นำเสนอเข้าคือกระทรวงอุตสาหกรรมนะ ไม่ใช่กระทรวงการคลังนะไม่ใช่กระทรวงพลังงานนะ เพราะว่าเป็นแพ็กเกจของกระทรวงอุตสาหกรรม เออเออเออ
ว่ากันไปคุณสุภชัยฮะพูดถึงกระทรวงอุตสาหกรรม
ครับ ฮะ ครับ
เขาจะลงรอยกับรถ EV ได้จริงๆหรือ
เออ
นะเพราะอย่างที่บอกคือเจ้ากระทรวงเนี่ย
ครับ
ตลอดทั้งชีวิตในการทำธุรกิจมา
อือหือ
เขาจะมีความ สนิท คุ้นชิน
คุ้นชินดีกว่าคุ้นชิน
ชำนาญการ
อ่าฮะ
ในเรื่องของรถสันดาป
อืม
จากค่ายญี่ปุ่น
อ่าใช่
ซึ่งมันเป็นขั้วตรงกันข้าม
ครับ
กับ EV เลย
อืมอืม
นั้นอย่างที่เราเคยพูดคุยกันมาว่าในเชิงของวิสัยทัศน์
ครับ
ในเชิงของการเล็งเห็นถึงคุณประโยชน์เนี่ย
อือหือ
นะเขาก็ย่อมที่จะต้อง เห็นในสิ่งที่ตัวเองเนี่ยมีความเชี่ยวชาญชำนาญการ
อืม
มากกว่าของใหม่อยู่แล้ว
อ่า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 
นั้นถามว่าเจ้ากระทรวงนี่เขาจะเห็นคุณค่าของ
ครับ อือหือ
EV จริงๆหรือเปล่า
อืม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 
แต่มาถึงชั้นนี้ได้เนี่ยผมว่าน่าจะมีการอธิบาย
ครับ
มีการพูดคุยนะฮะเพื่ออธิบาย
อือหือ
ชี้แจงอะไรกันไปพอสมควรแล้วแหละ
<laughs> อ๋อถึงเป็นที่มาของบอร์ด EV รอบที่แล้วที่ยอมไฟเขียวใช่ไหม
ก็เข้าใจว่าน่าจะหอมปากหอมคอแล้ว
อ๋อเออคุยกันรู้เรื่องแล้ว
ก
อาจ็จะ
น่าจะมีการคุย
<laughs> กันกัน
กันจนรู้เรื่องในระดับหนึ่งแล้วล่ะ
อ่า <laughs> เดี๋ยวต้องดูนะถ้าเข้าครมวันนี้เนี่ยจะมีคุยกันเพิ่มเติมหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะ
โอเคนี่ก็เป็นเรื่องของครม.วันนี้นะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายก็คงจะมีความชัดเจนออกมา
ครับ ครับ